สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ช่วงสุดท้ายของตื่นมาติวกับช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ นั่นก็คือติวโต้แฟนนั่นเอง กับช่วงที่ครูพี่เจดเนี่ยจะหยิบคำถามที่ถามเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตื่นมาติวเอามาตอบกัน ใครยังไม่ได้โพสต์แล้วมีคำถามคาใจในห้องเรียนหรือในห้องสอบเนี่ยก็โพสต์กันได้เลยนะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตื่นมาติวค่ะ และสำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก เราไปติวกันต่อเลยช่วงสุดท้ายแล้วกับติวโต้แฟนไปหาครูพี่เจดกันเลยค่ะ
ครับเจอกับพี่เจดในช่วงติวโต้แฟนอะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องการหาค่าสูงสุดต่ำสุดไปนะครับ งงกันบ้างไหมถ้างงก็ทิ้งคำถามไว้นะครับเดี๋ยวพี่เจดจะเลือกมาตอบส่วนสัปดาห์นี้ก็มีคำถามดีๆเยอะแยะเลยนะครับ พี่เจดก็ จะพยายามตอบคำถามให้ได้หลายคำถามที่สุด สัปดาห์นี้พี่เจดเลือกคำถามของน้อง มนทิลาแล้วกันมนทิลา น้องมนทิลาถามคำถาม คำถามมต้น เอาใจมต้นบ้างเนาะเราก็ตอบแต่ของมปลายเป็นส่วนใหญ่ละ มนทิลาถามว่า กำหนด a บวก b ส่วนสี่เท่ากับ b บวก c ส่วนห้า เท่ากับ c บวก a ส่วนหกแล้วถามหาว่าอัตราส่วนระหว่าง a ต่อ b ต่อ c มีค่าเท่าไหร่ โอเคมาตอบคำถามกัน มนทิราครับ เรื่องอัตราส่วนเนี่ย เรามีหลักการทำแบบนี้ สมมุติเขาให้อะไรมาก็ตามเห็นไหมครับ เขาให้อะไรมาก็ตามที่มันเท่ากันสามอันแบบนี้ ให้มนทิลาแยกจับ แยกจับแต่ละอันเลยนะครับ เอาแต่ละอันไปเท่ากับ k ก็เอาอันแรกเท่ากับ k ก่อน คือเหมือนเวลามีอะไรสามอย่างเท่ากันอะเราก็คิดว่ามันเท่ากับอะไรสักเลขหนึ่งเขาก็เลยนิยมเอาไปเท่ากับ k แล้วก็ b บวก c ส่วนห้าเอาไปเท่ากับ k c บวก a ส่วนหกเท่ากับ k เขาเข้าใจไหมครับ มาต่อกัน จำไว้เรื่องอัตราส่วนเวลามีอะไรเท่ากันสามอันให้จับแต่ละอันเท่ากับ k k คือเลขเลขหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ เราต้องอิงตัวแปรมาช่วยตัวหนึ่ง แล้วก็ทำแบบนี้คูณไขว้สี่ขึ้นไป แสดงว่า a บวก b เท่ากับ สี่ เค แล้วเราก็ให้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้ก็คูณไขว้ขึ้นไปครับ b บวก c เท่ากับ ห้า เค เห็นปะไขว้ห้าคูณขึ้นไปเป็นสมการที่สอง แล้วก็สมการที่สามครับ สมการที่สาม C บวก A เท่ากับ หก เค สมการที่สาม เห็นไหมครับ คูณไขว้ขึ้นไป ตามทันไหม โอเค แล้วก็มาแก้สมการ เนี่ยแหละคืองานยากที่เราต้องแก้ วิธีแก้แก้อย่างนี้ครับ ดูนะ พี่เจตเห็นว่าสมการหนึ่งกับสองมันมี b เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็เลยเลือกที่จะจับลบกัน เอาสองลบหนึ่งแล้วกัน สมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง น้องมนทิลาก็เอาด้านซ้ายลบกันนะครับ ดูนะ สมการที่สองคือ b บวก c ตั้ง ลบสมการที่หนึ่งคือ a บวก b เท่ากับ เห็นไหมครับ เอาด้านซ้ายลบกัน ด้านขวาลบกัน ห้า เค ลบ สี่ เค ก็เหลือเป็น k เดียว แล้วเราก็กระจายเลขเข้าไปครับ b บวก c ลบ a ลบ b ตัด b ได้ กลายเป็น c ลบ a เท่ากับ k สมการที่สี่ ตกใจไหมสมการเพิ่ม ไม่ต้องตกใจ แก้ต่อได้นะครับ เขาก็แก้กันแบบนี้ เอาสมการเห็นสมการที่สามกับสี่ไหมครับ สมการที่สามมี c บวก a สมการที่สี่มี c ลบ a พี่เจตเอาสมการบวกกัน เอาสามบวกสี่ เอาสามบวกสี่เพื่ออะไรดูนะ สมการที่สามคือ c บวก a สมการที่สี่คือ c ลบ a เท่ากับเอาด้านขวาบวกกันด้วยครับ หก เค บวก k ก็จะกลายเป็น a ตัดลบ a ได้ สอง c เท่ากับ เจ็ด เค c เดียวเท่ากับ เจ็ดส่วน สอง เค ได้ค่า c แล้วนะครับ คือเป้าหมายสิ่งที่โจทย์ถามคือโจทย์ถามอัตราส่วนระหว่าง A ต่อ B ต่อ C ก็คือเราก็ต้องหา A B C ว่าคืออะไร พอเราได้ค่าตัวเลข C เราก็เอาไปแทนในสมการอื่นเพื่อจะหาตัวแปรที่เหลือนะครับ โอเค C เท่ากับ เจ็ด เค พี่จะแทนในนี้แล้วกันนะ แทนในสมการที่สองอะ เห็นสมการที่สองไหมครับ B บวก C เท่ากับ ห้า เค แล้วเราก็แทนค่า C ลงไปครับ C แทนด้วย เจ็ดส่วน สอง เค เท่ากับ ห้า เค ย้ายข้างไปลบครับ B เท่ากับ ห้า เค ลบ เจ็ดส่วน สอง เค หาคอรนอซะ ห้า สองเป็น สิบ ลบ เจ็ด เหลือ สามส่วน สอง เค ได้ B แล้ว B เท่ากับเศษ สามส่วน สอง เค ยังตามทันอยู่ไหม พอเราได้ C ได้ B ก็แทนหา A ครับ เอาแทนในไหนดีเอ่ย ในสมการที่หนึ่งแล้วกัน เอา B ไปแทนในสมการที่หนึ่ง จากสมการที่หนึ่งก็จะกลายเป็น A บวก B เท่ากับ ซี เค แทน B ด้วย สามส่วน สอง เค ลงมาครับ เท่ากับ สี่ เค A เดียวเท่ากับ สี่ เค ลบ สามส่วน สอง เค ย้ายข้างไปลบครับ หาคอรนอสี่ สองเป็นแปด แปดลบสามเหลือห้าส่วน สอง เค ได้ค่า A แล้วครับ ยากทีเดียวเชียวการบ้านเหมือนเป็นการบ้านเลยนะเนี่ย A B C นี่คือค่า A ค่า B ค่า C น้องๆม.ปลายก็สามารถทำความเข้าใจไปด้วยได้นะปัจจุบันก็โจทย์จะนิยมเอาข้อสอบม.ต้นมาแข่งขันบ้าง พอเราได้ค่า A ค่า B ค่า C โจทย์ถาม ดูสิ่งที่โจทย์ถามครับโจทย์ถามอัตราส่วนระหว่าง โจทย์ถามอัตราส่วนระหว่าง A ต่อ B ต่อ C โอเค ดูกัน เราแทน A ด้วยห้าส่วน สอง เค ลงมา ต่อ B B คือเศษสามส่วน สอง เค แล้วก็ต่อค่า C คือเจ็ดส่วน สอง เค เขาถามอัตราส่วนระหว่าง A ต่อ B ต่อ C พี่เจตเอา K หารตลอดทั้งสมการเลยครับ K ตัดทิ้ง เหลือห้าส่วนสองต่อสามส่วนสองต่อเจ็ดส่วนสอง มันมีเลขสองเหมือนกันอีกครับเอาสองคูณตลอดซะสองคูณตลอดก็จะกลายเป็นตัดสองได้ครับ ห้าต่อสามต่อเจ็ด นี่คืออัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C แต่บังเอิญโจทย์ของน้องมนทิลาที่ถามมาเขากำหนดอัตราส่วนว่า A ต่อ B ต่อ C เท่ากับหนึ่ง ต่ออะไรสักอย่างสองเลข เพราะฉะนั้นเราต้องทำเลขห้าให้กลายเป็นเลขหนึ่ง พี่เจตก็เลยเอาห้าหาร เอาห้าหารกลายเป็นเท่านี้ครับ หนึ่งเห็นไหมห้าหารห้า เอาสามหารห้า เห็นไหมครับแล้วก็เจ็ดหารห้า โอเคเนี่ยคือคำตอบของน้องมนทิลาแล้วล่ะนะ ขอบคุณสำหรับคำถามดีๆมีเวลาเหลือครับคำถามเพิ่มเติมเลยครับ พี่เจตเลือกคำถามของน้อง ทันจิลาแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูคำถามน้องทันจิลากัน น้องทันจิลาถามว่า อยากทราบว่า log รูทห้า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 โอ้ ทันจิลาเขาถามว่า log รูทห้ารูทห้ารูทห้าซ้อนกันไปเรื่อยๆฐานห้า มีค่าเท่าไหร่ มาดูกัน รูทห้ารูทห้า รูทห้าซ้อนไปเรื่อยๆถึงอนันต์เนี่ยครับแล้วก็ฐานห้าถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเค คำถามนี้จะอยู่ในม ห้า นะครับ คำถามนี้อยู่ในม ห้า น้องทันจิลาถามค่านี้ มีความรู้พื้นฐานกันนิดหน่อยครับเวลาเจอแบบนี้ครับ พี่เจดเคยสอนไปแล้วนะครับลองไปทบทวนดูนิดหน่อยเอาคลิปเดิมๆมาดูกัน ถ้าเจอรูทซ้อนกันเป็นตัวเลขเดียวกันแบบนี้ถึงอนันต์มันมีค่าเท่ากับตัวเลขตัวนั้นเลย รูทห้าซ้อนรูทห้าซ้อนรูทห้ามันได้ห้าเลย อย่างถ้าสมมติเปลี่ยนเลขเป็นเลขเจ็ดรูทเจ็ดซ้อนรูทเจ็ดซ้อนรูทเจ็ดไปจนถึงอนันต์เนี่ยมันก็จะมีค่าได้เจ็ดเลย จำเป็นสูตรนิดหน่อย ถ้าอยากจะรู้ที่มาว่าคืออะไรก็ย้อนไปดูคลิปที่เราเรียนเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องเลขยกกำลังนะครับลองย้อนกลับไปดู เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรารู้ก็คือเนี่ย นี่ไง สิ่งที่น้องถามคือ ล็อกรูทห้ารูทห้ารูทห้าซ้อนไปเรื่อยๆค่าเทอมนี้ ตามสูตรเลยครับมันมีค่าเท่ากับห้าเราก็แทนเลขทั้งก้อนนี้ด้วยเลขห้าลงไปเห็นไหม ฐานห้า ก้อนนี้คือเลขห้านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือล็อกห้าฐานห้า น้องๆม.ต้นบางคนอาจจะดูสัปดาห์นี้อยู่แล้วล็อกคืออะไร ล็อกมันคือสัญลักษณ์ที่ใช้คิดแทนตัวเลขขึ้นมาอันหนึ่งครับคิดแทนเลขยกกำลังอย่างสมมุติถ้าเราอยากจะหาค่าล็อกเขาจะคิดกันแบบนี้สมมุติล็อกแปดฐานสองเนี่ย มันคือเลขเลขหนึ่งอยากจะรู้ว่าได้เลขอะไรทำแบบนี้ครับให้คิดว่าสองยกกำลังอะไรได้แปด อย่างเงี้ยสองยกกำลังด้วยสามมันถึงจะเท่ากับแปด อ่ะดูใหม่นะสมมุติเจอล็อกหนึ่งร้อยฐานสิบ ล็อกคือเลขเลขหนึ่งอยากจะคิดว่านี้ได้เลขเท่าไหร่ให้คิดว่าเอาตัวฐานเนี่ยยกกำลังอะไรได้หนึ่งร้อยก็ตอบสองประมาณเนี้ย สมมุติเราจะหาล็อกยี่สิบเจ็ดฐานสามมันเป็นการคิดว่าสามยกกำลังอะไรได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ตอบสามประมาณเนี้ย ล็อกยี่สิบห้าฐานห้าเป็นการคิดว่าห้ายกกำลังอะไรได้ยี่สิบห้าก็สอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถามมา ล็อกห้าฐานห้าเป็นการคิดว่าห้ายกกำลังอะไรได้ห้ามันก็คือหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเขาจะจำเป็นสูตรกันไปเลยครับล็อก A ฐาน A ถ้าเลขหลังล็อกกับเลขฐานเหมือนกันตัดกันได้หนึ่งเลย เพราะฉะนั้นคำถามที่น้องถามมาตอบหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามดีๆนะครับพี่เจดพูดเร็วไปปะเนี่ย ยังตามทันอยู่ปะ เอาเป็นว่าทิ้งคำถามมากันเยอะๆเลยนะครับจะได้เลือกมาตอบกัน ก็หมดเวลาสำหรับสัปดาห์นี้แล้วล่ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุกนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก